ปัจจุบันน้ำหนัก
ตอนนี้เราก็สับปลาเรียบร้อยแล้ว
ปัจจุบันหนักร้อยหนึ่งกิโลกรัม
เราพร้อม
สูง
ร้อยเก้าสิบโอ้ตัวใหญ่มากค่ะแล้วทรัมป์เนี่ยน้ำหนักลดลงไปบ้างนะคะตั้งแต่กุมภาปีสองพันสิบเก้า
ที่จะเอาลงตำ มาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไง สิ่งแรก โอเค
ดัชนีมวลกายที่เขาวัดกันเนี่ยทรัมป์อยู่ในกลุ่มน้ำหนักเกินแต่ไม่อ้วน
พริกแกงกะทิที่เราตำไว้ นะ ใส่ไปในครก
สำคัญของโลกเลย
จากนั้นก็ปลาที่เราสับไว้
ประเทศที่ประเทศ
ใส่ไปในครก
เอาดูเรื่องในประเทศสักนิดหนึ่งเอาเรื่องหนึ่งก็ได้คุณผู้ชม
โอเค แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ไหม กรณีที่นักศึกษาวิศวะปีสี่
มะพร้าวขูด
ถูกแทง
ใส่ไป
อ๋อค่ะ
เสียชีวิตเนี่ยน้องไบร์ท
นะ
ความคืบหน้าวัยรุ่นที่รุมทำร้ายนายธนัทอายุยี่สิบหก
แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อย
นักศึกษามหาลัยราชมงคลธัญบุรี
นะคะ ใส่ไปเลย
วิศวกรรมโยธาปีสี่ โดยใช้ของแหลมแทงเข้าที่อกขวาแขนซ้ายและหน้าท้องจนเสียชีวิต
แล้วก็ไข่ไก่ ตำพร้อมไปเลย
เมื่อคืน สิบเอ็ดเมษายน
ไม่เรื่องเยอะเพราะว่า
บริเวณสะพานลอยสะพานอะไรนะ สะพานข้ามอ่ะรังสิตนครปฐมสายหนึ่ง
มันเป็นอาหาร บ้านๆ
อ่านเราได้วงจรปิดมาเพิ่มเติมเนี่ยน้องไบร์ทใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ไม่ต้องเรื่องมาก ไม่ต้องพิถีพิถันมาก
ภาพนายธนัทขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วช่วงนั้นเนี่ยการจราจรค่อนข้างติดขัดเพราะว่ามันเป็นแหล่งชุมชนก็เริ่มมีการเล่นน้ำสงกรานต์ตรงจุดนั้น
ใส่ไปเลย ค่ะ นี่ เราก็เริ่ม ใช้ครก ที่เป็นครกดินนะคะครกหินมันจะดับไป
นายธนัทใส่
แล้วก็ตำ
เสื้อช็อป
ตำตำ
แขนยาวสีแดงมอเตอร์ไซค์สีขาวนี่ค่ะพยายามจะเลี้ยวรถกลับ
ตำ โอเคนะคะตำ ตำตำ
จังหวะที่เลี้ยวกลับเนี่ยจะไปเฉี่ยวชนกับ
โอเคเดี๋ยวสักพักจะมาดูกัน
รถมอเตอร์ไซค์ของ